ก็สวัสดีครับหลังจากที่ความเที่ยวที่น้ำตก ทำกล้องเสร็จแล้วก็มาที่น้ำตกไอแสงจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีความงามอีกที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ฟ้าฝนก็ยังลงมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เปียกนะครับ เราก็เดินทางตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เก็บคลิปเที่ยวนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็มีผู้คนที่เขามาเที่ยวดูชมก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ในวันหยุดนี้นะครับ ก็พี่ๆอนุรักษ์ก็นะครับ อยู่ที่ศาลานะครับ <laughs> นั่งดูนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ เราก็จะมาดูนะครับน้ำตก แสงจันทร์นะครับ ว่ามันมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนในคลิปนี้ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นน้ำตกนะครับ แสงจันทร์คือมันจะมีน้ำตกลงที่รูนะครับ กลางคืนที่มีแสงจันทร์มันก็จะส่องผ่านรูนะครับ เกิดเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ผม นี่ครับแล้วขอถ่ายภาพเก็บไว้ก่อน นะครับ คือต่างคนต่างสู้มาก ฝนตกก็สู้นะครับผม เป็นอย่างนี้ ครับ นี่คือทางลงนะครับผม น้องตะแต่นำทางเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อน ว่ามีความสวยงามมากน้อยขนาดไหน ครับ ฝนตกมาน้ำก็ขุ่นบ้างนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรคือเรามาชมชื่นชมธรรมชาติ สร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ รูที่เห็นก็คือรูนี้นะครับผมนี่ เป็นรูน้ำลงนะครับ แต่วันนี้น้ำเยอะมันก็เลยกระเซ็นออกมาข้างนะครับ ซึ่งเราต้องลงไปข้างล่างครับ ลงไปข้างล่างเพื่อจะดูนะครับ ดูรูนะครับนี่เป็นรูของน้ำตก แต่วันนี้น้ำลงมาเยอะนะครับผม เราสู้ชีวิตมากนะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะเขียนป้ายอันตรายไว้นะครับ เราก็ห้าม ไปอยู่ใกล้นะครับผม <laughs> ต้องเช็ดน้ำฝนแล้วนะครับ ที่เปียกเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อดูน้ำตก ดูความสวยงามกันนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวเราขอเดินลงไปก่อนนะครับ ครับให้ น้องๆน้องแจ็คลงไปก่อนน้องเฟิร์นลงไปก่อนนะครับ นี่ก็คือน้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกรูนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็น แหล่งที่2ในวันนี้นะครับ ที่พามาเที่ยวหลังจากน้ำตกไอ้ ทำก้อนนะครับผม ต้องค่อยๆลงนะครับเผื่อมันลื่นตะไคร่น้ำนะครับผม ฝนก็มาเรื่อยๆเลยนะครับผม ครับ ก็ถือว่า ไม่ไกลจากที่จอดรถมากนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ